นี้นะคะเรามาพบกันในหัวข้อน้ำท่วมปอดในผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าดูแลอย่างไรนะคะก็มีผู้ป่วยหลายท่านที่สอบถามรดาเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยที่ระยะที่สี่ระยะที่ห้าแล้วก็มีอาการน้ำท่วมปอดแล้วหรือบางท่านเนี่ยที่ยังไม่มีอาการเมื่อรดาดูผลเลือดแล้วนะคะว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมปอดแน่นอนก็เลยให้คำแนะนำไปนะคะว่าน้ำท่วมปอดเนี่ยคืออะไรมีอาการยังไงบ้างนะคะแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยควรจะระมัดระวังยังไงและปฏิบัติตัวยังไงเมื่อมีอาการเหล่านั้นซึ่งพอรดาแนะนำไปเนี่ยท่านนะคะแค่ไม่กี่วันก็เกิดอาการนั้นจริงๆนะคะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติตัวได้ถูกต้องว่าจะต้องไปโรงพยาบาลนะคะอย่างรวดเร็วเพราะว่าอาการน้ำท่วมปอดเนี่ยก็อันตรายมากๆสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะก่อนที่จะบอกวิธีที่จะดูแลนะคะขอแนะนำก่อนว่าส่วนของน้ำท่วมปอดเนี่ยคืออะไรบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะส่วนของน้ำท่วมปอดเนี่ยเกิดได้กับทางผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็ไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังนะถ้าเป็นผู้ป่วยที่เป็นไตวายเรื้อรังจะเกิดจากการที่ว่าความดันโลหิตสูงความดันสูงเนี่ยเนื่องจากว่าไตเรามีหน้าที่อย่างหนึ่งนะคะคือควบคุมความดันโลหิตจะไตเราจะผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฮอร์โมนเรนินค่ะจะคอยควบคุมความดันโลหิตในร่างกายเรานี่แหละแต่ถ้าไตเสื่อมแล้วทำให้หน้าที่นี้ลดลงการผลิตฮอร์โมนตัวนี้นะคะขึ้นมาเพื่อควบคุมความดันโลหิตเนี่ยก็จะด้อยลงไปนะคะยิ่งในระยะที่สูงขึ้นสูงขึ้นก็คือระยะที่สี่ที่ห้าเนี่ยก็ไตเสื่อมมากแล้วละค่ะไตเสื่อมมากแล้วเนี่ยดูได้จากอัตราการกรองนะคะก็ระดามีแชร์ไว้ว่า แต่ละระยะเนี่ยค่าที่ดูเป็นยังไงนะที่เขาแยกกันที่ค่า จี เอฟ อาร์ นะถ้าไหนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจก็สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะก็เบื้องต้นถ้าอยู่ระยะสี่ระยะห้าเนี่ยความดันโลหิตส่วนใหญ่ก็จะสูงแล้วก็การผลิตฮอร์โมนเรนินเนี่ยที่จะมาช่วยควบคุมความดันโลหิตเนี่ยก็ก็จะไม่ดีแล้วนะคะทำให้ผู้ป่วยผู้ป่วยไตเสื่อมส่วนใหญ่ระยะสี่ระยะห้ามีความดันโลหิตสูงเกือบทั้งนั้นเลยนะคะถ้าเราถามไปเนี่ยว่าถามกลับไปว่ามีความดันโลหิตสูงไหมนี่คือเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าจะมีความดันโลหิตสูงเมื่อความดันโลหิตสูงแล้วนะคะก็จะทำให้หัวใจอะค่ะทำงานหนักหัวใจก็พยายามที่จะบีบใช่ไหมพวกเรารู้กันแล้วว่าเพื่อนๆรู้แล้วว่าตัวหัวใจเราเนี่ยทำหน้าที่บีบนะคะบีบเลือดเพื่อไปเลี้ยงร่างกายเราทั่วทั่วตัวเนี่ยใช่ไหมคะถ้าความดันโลหิตสูงนั่นหมายถึงว่าคือทั้ง ในหลอดเลือดเราก็มีปัญหาเนาะแล้วก็การควบคุมความดันโลหิตจากการสร้างฮอร์โมนที่ไตเนี่ยก็มีปัญหาด้วยทำให้หัวใจเราเนี่ยทำงานหนักพอทำงานหนักทุกวันทุกวันนะคะหัวใจเราไม่มีวันหยุดพักเลยนะคะก็พอบีบตัวเนี่ยก็ทำให้หัวใจนะคะโดยเฉพาะหัวใจด้านล่างซ้ายหัวใจด้านล่างซ้ายเราทำหน้าที่ที่บีบเลือดนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ถ้าเกิดว่าทำงานหนักนานวันขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดผนังหัวใจเนี่ยหนาตัวขึ้นแล้วก็เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงนะคะถ้ากล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงแล้ว การบีบเลือดก็ไม่ดีก็ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมคะแล้วก็เมื่อเลือดไม่สามารถออกจากห้องหัวใจได้ก็ทำให้หัวใจน้ำน้ำเลือดนะคะคำว่าน้ำท่วมปอดนี่คือน้ำเลือดนะคะท่วมท้นไปที่เต็มห้องหัวใจด้านซ้ายแล้วก็ล้นกลับไปที่ปอดเขาถึงเรียกว่าน้ำท่วมปอดเมื่อน้ำเลือดเนี่ยท่วมล้นไปที่ปอดแล้วเนี่ยปกติแล้วปอดเรามีสองข้างนะคะก็เหมือนฟองน้ำทำหน้าที่ฟอกเลือดเมื่อเลือดอ่ะล้นกลับเข้าไปอ่ะที่ปอดเรานะถ้าเรานั่งอยู่น้ำเลือดที่ท้นไปเนี่ยก็จะอยู่อ่ะสมมติว่าอยู่ประมาณครึ่งครึ่งปอดใช่ไหมคะเราก็ยังมีอ่าช่องว่างอยู่ที่ให้อากาศนะคะมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้แต่ถ้าเรานอนราบนะคะนอนราบลงเนี่ยตัวปอดเราก็จะราบนอนไปด้วยนั่นหมายถึงว่าตัวน้ำที่มันท่วมอยู่ก่อนเนี่ยค่ะก็จะเอ่อเอ่อล้นจนเต็มปอดนะคะทำให้ผู้ป่วยนะคะที่มีภาวะน้ำท่วมปอดเนี่ยมีอาการก็คือนอนราบไม่ได้นั่นเองค่ะนอนราบไม่ได้หายใจไม่ออกนะคะแล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกทีนี้ผู้ป่วยไตเสื่อมระยะที่สี่ที่ห้าก็ลองสังเกตดูนะคะว่ามีอาการเหล่านั้นหรือไม่นะอาการที่เริ่มต้นของภาวะน้ำท่วมปอดเนี่ยก็จะมีอาการเหนื่อยเพลียหายใจไม่เต็มอิ่มหายใจไม่เต็มอิ่มแล้วก็แน่นแน่นที่หน้าอกนะคะหายใจไม่ออกนอนราบไม่ได้หรือว่าอาจจะดูที่ลองดูที่ว่านอนนอนหมอนก่อนค่ะว่า ผู้ที่เราดูแลอยู่นะคะนอนหมอนกี่ใบ ถ้าเกิดว่านอนหมอนใบเดียวไม่ได้นะคะต้องซ้อนๆหลายๆชั้นเนี่ยก็ให้พึงระวังแล้วล่ะค่ะว่าเอ๊ะอาจจะมีเรื่องของภาวะเริ่มมีภาวะน้ำท่วมปอดแล้วบ้างก็ได้นะคะทำให้ผู้ป่วยจะต้องนอนหัวสูงขึ้นหรือบางท่านนะคะที่น้ำท่วมปอดมากๆเนี่ยถึงขั้นที่ต้องนั่งหลับเลยละค่ะเพราะว่านอนไม่ได้เลยถึงแม้แต่หมอนสูงแล้วก็ยังนอนไม่ได้นะคะต้องลุกขึ้นมานั่งนั่งหลับเลยค่ะผู้ที่ดูแลนะคะหรือว่าผู้ที่เป็นไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าเนี่ยลองดูนะคะว่าถ้ามีภาวะน้ำท่วมปอดเยอะๆคือหายใจไม่ออกแล้วเนี่ยอยากจะให้ไปพบคุณหมอนะคะเพราะว่าภาวะน้ำท่วมปอดเนี่ยส่งผลถึง หัวใจวายได้เลยนะคะถ้าเราไปถึงโรงพยาบาลช้าคุณหมออาจจะช่วยไม่ทันทำให้หัวใจวายทำให้หัวใจวายได้แบบนี้ค่ะแต่ถ้าเราไปหาคุณหมอนะคะเมื่อมีอาการคุณหมอก็จะช่วยนะคะจะช่วยขับน้ำออกจากปอดเราหรือว่ามีเครื่องช่วยหายใจด้วยนะคะและแนะนำว่าผู้ป่วยไตเสื่อมที่คือมีอาการหนักแล้วมีภาวะน้ำท่วมปอดหนักแล้วเนี่ยอาจจะต้องโทรเรียกรถฉุกเฉินนะคะเรียกรถฉุกเฉินดีกว่าเพราะว่าในรถอาจจะมีเครื่องช่วยหายใจแต่ถ้ารู้ตัวก่อนเช่นมีพี่ท่านหนึ่งนะคะแล้วแนะนำว่าให้สังเกตอาการเหล่านี้นะคะก็คือมีอาการเริ่มหายใจแน่นและหายใจติดขัดและก็ให้ไปโรงพยาบาลเลยแบบนี้ก็ยังอาจจะให้ให้คนที่บ้านพาไปขับรถพาไปเองอย่างนี้ได้อยู่แต่ถ้ามีอาการฉุกเฉินเหมือนว่าเกิดขึ้นตอนกลางคืนแบบนี้ค่ะก็อยากจะให้เรียกรถฉุกเฉินมากกว่านะคะเพราะว่ามีเครื่องมือช่วยในรถนะคะเผื่อมีภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้นค่ะของน้ำท่วมปอดนะคะว่าอ่าท่วมจาก หัวใจห้องซ้ายนะคะไปที่ปอดทีนี้ภาวะน้ำท่วมปอดเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะมันจะมีอีกอาการหนึ่งที่ผู้ป่วยจะเจอเป็นประจำนะแล้วก็มาสอบถามก็คือเรื่องของอาการไอ นะคะไอหรือว่ามีท้องอืดแล้วก็บวมแบบนี้ค่ะไอนี่หมายถึงว่าไอแบบมีเสมหะนะคะใบไอแบบมีเสมหะแล้วก็ มี เขาเรียกว่าเป็นฟองนะคะเป็นฟองสีชมพูซึ่งการไอแล้วก็มีฟองสีชมพูเนี่ยมันฟองสีชมพูก็คือน้ำเลือดเรานี่นะคะที่ปนออกมากับการไอนะคะเพราะฉะนั้นทำไมถึงมีอาการไอแล้วก็มีเสมหะมีฟองสีชมพูได้ก็คือถ้าน้ำท่วมปอดต่อเนื่องไปเรื่อยๆอ่ะทำให้ทำให้น้ำเลือดนี่แหละค่ะล้นมาที่หัวใจห้องขวาอีกเมื่อล้นมาหัวใจห้องขวาเนี่ยก็จะทำให้ เลือดนะคะ ย้อนกลับมาทำให้ล้นไปที่มีตัวท้องนะคะที่ท้องเราที่ขาหรือว่าที่เท้าได้ก็จะเกิดอาการบวมนะท้องอืดบวมหน้าแข้งบวมที่เท้ารวมไปถึงมีอาการไอด้วยเพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะผู้ป่วยไตเสื่อมระยะที่สี่ที่ห้าลองดูนะคะว่าถ้าเริ่มมีอาการไอนะคะแล้วก็มีเสมหะนั่นหมายถึงว่าปอดเราคือมีปัญหาจากภาวะน้ำท่วมปอดค่ะเพราะฉะนั้นอาการนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องเริ่มที่จะ อ่าเขาเรียกว่าเริ่มที่จะมาดูแลตัวเองว่าทำยังไงให้มีภาวะน้ำท่วมปอดน้อยลงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นมาก แต่ถ้าเป็นมากยังไงก็ต้องไปพบคุณหมอก่อนนะคะเพื่ออ่าเขาเรียกว่าบรรเทาอาการน้ำท่วมปอดนี้ค่ะโอเคไงเพื่อนๆพอทราบเลยนะคะว่าอาการน้ำท่วมปอดเกิดแบบไหนได้บ้างนะคะทีนี้เรามาดูว่าเมื่อเกิดอาการน้ำท่วมปอดแล้วเราจะมาดูแลตัวเองอย่างไรนะส่วนใหญ่ก็จะทราบว่าถ้ามีอาการน้ำท่วมปอดอาการบวมก็จะต้อง จำกัดน้ำดื่มใช่ไหมคะ จำกัดน้ำดื่มก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่ควรจะทำในเมื่อเมื่อมีอาการบวมมากๆแล้วนะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะได้ยินข้อมูลมาเยอะแล้ว แต่วันนี้ดาจะมีข้อมูลอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจะดูแลอย่างไงเมื่อมีอาการน้ำท่วมปอดหรือว่ามีอาการบวม ก็คือการควบคุมโปรตีนนั่นเองค่ะ การที่เรามีอาการบวมนะคะ บวมหรือภาวะน้ำท่วมปอดแล้วหมายถึงว่าไตของเราเนี่ยอยู่ที่ระยะแบบเขาเรียกว่าการกรองไม่ดีแล้ว ไตเราเสียหายไปเยอะแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะขับของเสียออกจากร่างกายได้มาก เพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมที่มีภาวะน้ำท่วมปอดและอยากจะให้สังเกตค่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือค่า บี ยู เอ็น นะคะ บี ยู เอ็น คือ Blood Urea Nitrogen เป็นค่าของเสียที่เกิดจากการสลายตัวของอ่าการเผาผลาญนะคะของโปรตีน อาหารที่เราทานเข้าไปนี่แหละค่ะ เมื่อเผาผลาญแล้วก็จะเหลือเป็นอ่า เป็นยูเรียนะคะ เป็นไนโตรเจน ทีนี้ปกติแล้วเนี่ย คนปกติที่ทานอาหารเข้าไปทุกวันนะก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือมี บี ยู เอ็น นี่แหละนะคะ Blood Urea Nitrogen แต่คนปกติจะถูกจะขับนะคะ บี ยู เอ็น นะคะ จะขับยูเรียเนี่ยออกจากทางปัสสาวะได้ แต่เมื่อไตเสื่อมระยะที่สี่ที่ห้าเนี่ย ก็คือไตทำงานได้ไม่ดีแล้ว ปัสสาวะก็ไม่ค่อยออกนะคะ ทำให้ของเสียเนี่ยคั่งอยู่ในร่างกายหรือว่า บี ยู เอ็น เนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมอ่ะระยะแรกๆนะคะ ก็ ก็มีโอกาสสูงได้เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะลองไปดูว่าค่า บี ยู เอ็น ในผลเลือดเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ปกติไม่ควรเกิน ยี่สิบ ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ผู้ป่วยไตเสื่อมก็อาจจะเกินค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ถ้าระยะที่สี่ที่ห้า ระยะที่สี่ที่ห้านี่เกินมากๆเลยค่ะ ที่ระดาเจอก็เกิน ห้าสิบ นะคะ มีถึง หนึ่งร้อย ก็มี เพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อม ถ้าค่า บี ยู เอ็น สูงนะคะ แต่ยังไม่มีภาวะน้ำท่วมปอดหรือว่ายังไม่บวม ก็ให้จริงๆให้เริ่มดูแลได้เลยนะคะ ว่าจะลดของเสียนั้นได้ยังไงบ้างนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอให้เกิดอาการบวมหรือว่ามีภาวะน้ำท่วมปอดก่อน แต่ส่วนใหญ่ที่ยังไม่เริ่มดูแลเพราะว่าไม่ทราบนะคะว่าอาการเหล่านี้หรือว่าค่านี้จะส่งผลยังไงต่อไป ยังไงแล้วดาก็ฝากว่าให้เพื่อนๆนะคะ ลองติดตามแล้วดาจะมาแชร์เรื่อยๆนะคะว่าอาการของผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเราสามารถที่จะดูแลก่อนหน้าที่จะเกิดภาวะฉุกเฉิน ดูแลเพื่อที่จะลด บี ยู เอ็น นะคะ ค่า บี ยู เอ็น น่ะสูงเกิน ห้าสิบ แล้วดาแนะนำว่าอยากจะให้งดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก่อนนะคะ งดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก่อน เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านนะคะ เห็นว่าโปรตีนเนี่ยเราจะจำกัดในส่วนของถ้ามีไตเสื่อมแล้วเนี่ย เราจำกัดการทาน จำกัดแบบว่าเป็นช้อนเลยนะคะ ในแต่ละระยะ แต่ มันจะเหมารวมเขาเรียกว่าจะเหมารวมแบบนั้นน่ะก็ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ย อ่าเขาเรียกมีอาการนะคะหรือว่ามีผลเลือดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูที่ผลเลือดมากกว่านะคะว่าผลเลือดเราอยู่ที่ตรงไหนค่า บี ยู เอ็น น่ะสูงมากน้อยหรือยังนะคะเพราะว่าการที่ผู้ให้คำแนะนำบอกว่าระยะระยะสองระยะสามระยะสี่ระยะห้าเนี่ยทานโปรตีนได้เท่านั้นเท่านี้อันนี้เป็น guideline นะคะเป็น guideline ให้กับท่านที่อยู่ในระยะนั้นๆแต่คนที่ อยู่ในระยะนั้นๆแต่ละคนก็จะมีค่าเลือดที่แตกต่างกันค่ะเพราะฉะนั้นระดาอยากจะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมอยู่ก็อยากจะให้แชร์ในส่วนของถ้าจะปรึกษานะคะถ้าอยากปรึกษาในส่วนของลงลึกนิดนึงก็สามารถส่งผลเลือดนะคะมาให้ระดาดูได้ใน ไลน์ นะคะ แอด gelbyrada หรือว่า inbox มาในในเพจนี้ได้เลยนะคะระดาจะดูให้ว่าค่าเลือดเท่านี้ท่านทานโปรตีนได้อยู่ไหมหรือว่าควรทานอาหารประเภทอื่นๆยังไงบ้างนะคะเนาะเพราะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมแต่ละระยะไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องงงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าดูถ้าเราไปดูใน YouTube หรือว่าดูในสื่อต่างๆเนี่ยก็จะงงว่าอ้าวทำไมเพจนั้นบอกอย่างนั้นเพจนี้บอกอย่างนี้สิ่งที่มันแตกต่างกันเพราะว่าเขาพูดเป็นภาพรวมนะคะงั้นถ้าเราอยากทราบว่าผลเลือดของเราควรจะทานแบบไหนเราก็ควรจะที่ ได้ได้คุยกันโดยตรงนะคะหรือว่าส่งผลเลือดมาได้เลยค่ะโอเคทีนี้มาถึงที่ค่า บี ยู เอ็น สูงๆนะคะที่บอกว่าสูงเกินนะถ้าเกินห้าสิบระดาแนะนำว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ยังงดก่อนเลยค่ะทีนี้เอาแล้วจะทานอะไรนะคะงดโปรตีนเราไม่ได้งดตลอดไปนะคะงดโปรตีนจากเนื้อสัตว์เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นโปรตีนที่คือมันย่อยยากนะคะย่อยยากดูดซึมยากเพราะนั้นก็จะทำให้ของเสียคั่งที่เราบอกว่าของเสียคั่งในร่างกายก็มาจากการสลายตัวจากการเผาผลาญโปรตีนตอนนี้ละค่ะบางท่านอาจจะได้ยินว่าอ่ะไข่ขาวล่ะทานไม่ได้เหรอเพราะว่าได้ยินว่าให้ทานโปรตีนจากไข่ขาวไข่ขาวเป็นโปรตีนชนิดดีทานอย่างที่ดาบอกค่ะทานได้ถ้าค่า บี ยู เอ็น เรายังไม่สูงมากนักอย่างเช่นห้าสิบที่ดายกตัวอย่างเนี่ยก็คือค่าปกติไม่ควรเกินยี่สิบใช่ไหมคะแต่เราขึ้นมาห้าสิบ แปดสิบหรือหนึ่งร้อยแบบนี้แล้วจริงๆไข่ขาวดาก็ก็อยากจะแนะนำให้งดไปช่วงหนึ่งก่อนนะคะหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์อ่ะถ้าเรางดแล้วเราไปตรวจเลือดดูนะคะว่า บี ยู เอ็น ดีขึ้นไหมเนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ดูว่าโปรตีนเป็นหลักเลยนะคะในส่วนของค่าของเสีย บี ยู เอ็น ทีนี้ทานอะไรได้บ้างนะคะได้แนะนำว่าเพื่อนๆที่งดงดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไปอ่ะเรามาทานพืชผักนะคะที่พืชผักเราก็ต้องมาดู เลือดค่าเลือดอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะเกี่ยวข้องก็คือโพแทสเซียมถ้าโพแทสเซียมยังไม่เกินเราก็จะทานผักได้เยอะหน่อยแต่ถ้าโพแทสเซียมเกินแล้วเราจะแนะนำมีแนะนำผักผลไม้นะคะท่านสามารถทานได้นะคะที่ผู้ป่วยไตเสื่อมท่านท่านนั้นท่านนั้นๆน่ะทานได้ว่ามีอะไรบ้างนะคะเราก็สามารถที่จะเอา ผักเนี่ยไปปรุงอาหารนะคะหลายๆเมนูได้ถ้าสามารถกินเยอะๆได้นะคะโดยถ้าโดยเฉพาะถ้าเป็นผักที่สุกแล้วเราก็จะทานผักให้เยอะขึ้นนะหรือว่ามีพวก มีขาวนะคะหรือว่าวุ้นเส้นอ่ะก็อาจจะทานได้บ้างแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยนะคะหลักๆเลยในไลฟ์นี้ระดาอยากจะแนะนำว่าภาวะน้ำท่วมปอดนะคะไม่ใช่แค่เรื่องของการการดื่มดื่มน้ำหรือว่าการจำกัดการดื่มน้ำโปรตีนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมในระยะท้ายๆที่จะดูแลตัวเองว่าไม่ให้เกิดอาการบวมหรือว่าของเสียข้างในร่างกายค่ะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมที่ระดาแนะนำหลายท่านนะคะเมื่อแนะนำลดขึ้นอยู่กับ บี ยู เอ็น ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นลดหรือว่างดโปรตีนเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมอาการบวมได้นะคะอาการบวมก็ค่อยๆลดลงทีนี้สองอาทิตย์ก็ไปตรวจ เมื่อสองอาทิตย์เราไปตรวจผลตรวจเลือดเนี่ยคือไม่ต้องรอที่ว่าเป็นรอบของคุณหมอนัดเพราะว่ารอบของคุณหมอนัดเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหรือสามเดือนแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราไปสามารถตรวจได้เราจะเข้าใจว่าสิ่งที่เราควบคุมอาหารมาในสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี้ยถูกต้องไหมนะคะหรือว่าที่เราทานอาหารเสริมเข้าไปอย่างเงี้ยคือถูกต้องกับเราหรือเปล่าแบบนี้นะคะแต่อาหารเสริมระดาก็ไม่ได้แนะนำให้ทานแบบทั่วๆไปนะคะเดี๋ยวระดามีแนะนำในในท้ายไลฟ์นิดนึงที่ระดาแนะนำไปเนาะก็เราทานอาหารถูกไหมในสองอาทิตย์ถ้าเราทานอาหารถูกนั่นหมายถึงว่าค่า บี ยู เอ็น เราต้องลดลงค่า จี เอฟ อาร์ ของเราก็ไม่ตกลงไปนะคะไม่ตกลงไปใน ค่าที่จะไปสู่การฟอกหรืออาจจะดีขึ้นก็ได้ถ้าเราควบคุมอาหารได้อย่างดีเยี่ยมนะคะค่า จี เอฟ อาร์ ก็สามารถที่จะขยับขึ้นได้เลยแล้วก็ห่างไกลการฟอกได้เลยแบบนี้ ถ้าเราควบคุมดีนะคะควบคุมดีแต่ค่าที่เราไปเช็คยังไม่เป็นที่พอใจเราก็คุมแบบนี้ต่อนะคะคุมแบบนี้ต่อและถ้าคุมแบบนี้ต่อไปค่าเลือดเราขยับขึ้นขยับขึ้นจนพ้นระยะอันตรายนะคะหรือว่าระยะฟอกเมื่อพ้นระยะอันตรายแล้วเราก็สามารถทานได้มากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะนั้นช่วงที่วิกฤตอยู่ช่วงที่วิกฤตอยู่ถ้าเราไม่อยากไปสู่การฟอกเราก็ต้องยอมที่จะคุมอาหารนะคะคุมน้ำคุมอาหารรับประทานอาหารที่ ผู้แนะนำนะคะชี้แนะว่าอันไหนควรทานไม่ควรทานแต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะไป search อินเทอร์เน็ตแล้วเชื่อทุกอย่างนะคะก็ได้มีข้อมูลนะคะที่แชร์ในเพจอ่ะก็มีเยอะแยะนะคะแล้วก็เห็นว่าน่าสนใจหรือว่าอยากจะคุยก็สามารถ ไลน์มาคุยส่วนตัวได้เลยนะคะว่ามีผลเลือดแบบนี้ควรจะดูแลตัวเองไงค่ะโอเคเพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าภาวะน้ำท่วมปอดคืออะไรมีวิธีที่จะดูแลยังไงบ้างนะในท้ายไลฟ์นี้รดามีแนะนำนิดนึงนะคะว่าที่ผู้ป่วยเข้ามาปรึกษาเนี่ยรดาแนะนำอาหารเสริมตัวนึงที่ชื่อว่าอูมินะคะอูมิแล้วก็ Heart เอช อาร์ ที อ่ะอูมิ UMI กับ เอช อาร์ ที นะคะเราเรียกว่าอูมิแล้วก็ Heart ซึ่งในส่วนของอูมิเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูเซลล์ไต ฟื้นฟูเซลล์ไตให้กลับมาทำงานได้ได้ดีขึ้นหรือว่าไม่สูญเสียไปมากขึ้นเพราะว่าในส่วนของอูมิเนี่ยเขาจะมีจะสกัดนะคะสาหร่ายเป็นสารที่ชื่อว่าฟูคอยแดนนะคะฟูคอยแดนสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะสาหร่ายทะเลน้ำลึกเพราะนั้นจะเป็นสารสกัดเข้มข้นนะคะสารสกัดเข้มข้นไม่มีอันตรายต่อตับไตค่ะสามารถช่วยให้ผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วแต่ก็ต้องควบคุมการ ควบคู่นะคะไปกับการควบคุมอาหารที่ระดาแนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็แต่ละท่านระดาก็จะแนะนำว่าจะควรจะทานอูมินะคะกี่ซองในช่วงนั้นนะคะก็ของ Heart เนี่ยแล้วก็ในส่วนของ Heart เนี่ยจะเกี่ยวกับความดันความดันแล้วก็หัวใจนะคะเพราะว่าผู้ป่วยไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าระยะท้ายๆเนี่ยจะมีอาการความดันโลหิตสูงที่ระดาบอกไปเมื่อตอนต้นใช่ไหมคะเมื่อความดันโลหิตสูงไตกับหัวใจเป็นเรื่องเดียวกันทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมปอดและก็จะแนะนำว่าทานอูมิคู่กับ Heart นะคะในช่วงแรกๆทีนี้ที่แนะนำส่วนใหญ่จะเป็นชุดฟื้นฟูก็คืออูมิสองซองนะคะแล้วก็ Heart หนึ่งซองในแต่ละวันบางท่านเนี่ยที่ทานไปนะคะเห็นผลตั้งแต่ กล่องแรกกล่องแรกนี่ก็จะเห็นผลว่ามีอาการบวมน้อยลงนะคะมีอาการบวมน้อยลงแล้วก็ภาวะน้ำท่วมปอดเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยไตเสื่อมที่ต้องการตัวช่วยนะคะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าการควบคุมอาหารของตัวเองเนี่ยไม่ลง หรือบางท่านใกล้ระยะฟอกและอยากจะมีตัวช่วยให้เร็วขึ้นนะคะอยากจะรอดจากการฟอกไตก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะว่า สามารถทานสารอาหารรูปแบบเจลเนี่ยได้ไหมนะคะแล้วก็ทานแบบไหนบ้างราคาเท่าไหร่ก็สามารถที่จะ inbox มาถามระดาได้เลยค่ะโอเคในส่วนของวันนี้ระดาก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไงมาเจอกันไลฟ์หน้าระดาจะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมมาฝากค่ะสวัสดีค่ะ